กลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Learning Channel นะฮะตอนนี้ไม่สอนปั๊ม Subscribe นะครับผม โอเค ขั้นที่หนึ่งนะฮะ เข้าไปเลยครับ YouTube โอเคนะครับ หลังจากนั้น กดนี่จุดสามจุดนี้นะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้ามาตั้งค่านะฮะ ทั่วไป เปิดอันนี้หนึ่งที ปิด นี่ก็เปิด ไปปิด แล้วก็เปิด ย้อนกลับนะฮะ โอเค เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยว มาปุ๊บ กดไปคลิปล่าสุดของเรานะครับผม คลิปล่าสุดของเราเลย อุ้ยดัง โอเคนะ กดเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้น พิมพ์ชื่อ channel เรานะครับ โอเค จากนั้นนะเข้าไปเลย โอเคให้มันหน้านี้นะฮะ จุดสามจุดเหมือนเดิมนะครับผม ทำเหมือนเดิมทั่วไป เปิดปิด ปิด เปิด ย้อนกลับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้นะครับผม ไม่เชื่อก็ไปดูเลยฮะ นี่ เรียบร้อยครับ ผมหลอกเล่น